ตอนนี้คือมีโปรเจกต์อะไรอยู่
สร้างรถ i8
ห้างไอแปด
เป็นรถแข่ง ที่เร็วที่สุด ในโลกจะเป็นอะแดปเตอร์ oil cooler ฝรั่งเขาเรียก control arm
อืม
ตัวนี้มันสามารถ adjust ตัวมุม toe ได้อ๋อ shifter เกียร์
ว้าว
จะเป็น quick shift billet ขึ้นมาอันนี้ก็เป็น ball joint เหมือนกัน ไอ้รถคันนี้กูทำมาเนี่ยกูอยากไปวิ่ง endurance
อืม
25 ชั่วโมงปลายปีนี้
ที่ไหนที่ไหน
ที่บุรีรัมย์
อืม
ใครที่เป็น VIP เดี๋ยวกูส่งการ์ดเชิญไปเลยไปแต่ตัวหมวกกันน็อกแค่นั้นพอกับกางเกงในทุกอย่างกูฟรีให้หมด
นี่ นี่
มึงออกค่าที่พักกันเอง
สวัสดีครับ คุยกับกูก่อนจะเพิ่งแก ทำอะไร
เปิดของเนี่ยของเล่นกูเฮีย
คืออะไรคืออะไรวันนี้พามาดูอะไรเนี่ย
ของเล่น i8
อ๋อไอแปด ตอนนี้คือมีโปรเจกต์อะไรอยู่
สร้างรถ i8
ห้างไอแปด
เป็นรถแข่ง ที่เร็วที่สุด ในโลก โลกส่วนตัวกูนะ
มันไม่ใช่แบบ worldwide แบบว่าทั่วโลกอะไรอย่างงี้
ในโลกส่วนตัวกู
อ๋อ คือไง i8 นี่ก่อนได้มาจากไหน
ได้มาจากราชบุรี
เอา ในราคาที่เหมาะสม
100,000
อืม
บาทนะ
แล้วไง แล้วคือเอามาแล้วก็รื้อทั้งหมด
ได้เดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวพาไปดูตัวถังเดี๋ยวก่อนตอนนี้ตัวถังรื้อทิ้งอยู่แล้ว
ตามเสร็จ อืม อืม
รื้อทิ้งเดี๋ยวรอเดินโรบาร์ รถลูกค้าไม่ต้องรถกูเอง ลูกไม่ต้องตกใจ ลูกค้าเบรกไว้ก่อน รถทุกคันดีหมดยกเว้นรถตัวเองแต่บ้า
ถ้าใครจะมาซ่อมตอนนี้ก็ อย่าเพิ่งมาเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งมาเอ้ยมาได้มาได้
อ๋อ
เงินไม่มีแล้ว จอยช่วงล่าง ไปบอจอยแล้ว
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม
คนไทยเรียกอะไรลูกปืนตาเหลือก
มันใส่สามารถใส่ได้ทุกรถทุกคันเลยปะ
ไม่ได้อันนี้ของ i8 กูโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ไอ้จอยเนี่ยมันใส่ได้ช่วงล่างสำหรับรถ i8 ก็ BM E36 กูมันมีอะไรตรงวะ Z3 Z4 Z4 E 89เอ้ยไม่ E 85
อืม
ที่มันใช้ได้นะยุคเดียวกันอ่ะ BM ยุคเดียวกัน
นี่สั่งมาจากไหน
โปแลนด์
คนละที่กันเหรอ
คนละที่ปกติอ่ะไอของพวกนี้มันจะเป็นบูทยางเว้ยแล้วกูก็เปลี่ยนเป็นจอย housing มันเป็นอลูมิเนียม นี่ไงให้มันลื่นแล้วมันก็ทำงานได้ ครบทุกองศาของมัน มันก็จะทนกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่า ให้ตัวการให้ตัวมันไม่มีเลยอ่ะไอ้บูทยางมันให้ตัวได้ไง ฮัลโหลครับ เรียวๆเลยรับโทรศัพท์ลูกค้าด้วย
เมื่อกี้มีเรือมาขับผ่านหน้าอู่
หรือรถแข่งไอ้สัตว์
อ๋อ
ให้เกียรติอูด้วย
เมื่อรับซ่อมเรือด้วย
อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ oil cooler ใส่ในฝากรองน้ำมันเครื่องเลยของเดิมมันจะเป็นฝาจีบเป็นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็กขึ้นมา
อืม ว้าว
เบาขึ้นกว่าเดิมด้วยเบาหยองเลย
อืม
ไอ้กูแม่ง fix เรื่องน้ำหนักมากเลย รถกูไม่แรงกูแต่งมันแต่งเครื่องไม่ไหวไม่มีเงิน เดี๋ยวค่อยแต่งเครื่องเอา lightweight ไว้ก่อนไอ้นี่
อืม
มันเป็นระบบระบายความร้อนด้วยเว้ยปกติของพวกเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีตรงนี้ ถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นฝาจีบโง่ๆเลย
มันช่วย
ก็มันมีมันหนึ่งเลยเบาสองเลยสวยแล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นฝากรองน้ำมันเครื่องปกติจะไม่มีรูนี้รูเนี้ยมันจะออกไปแล้วกูสามารถเอาไปต่อ
อ่า
oil cooler ได้
อ๋อ
คุมอุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ เก็บก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงขโมยของกูอีเบนเหี้ยกูรักมาก
เดี๋ยวก่อนนะให้กูไปใส่อะไร <laughs> จักรยานเหรอ
อ๋อนี้ช่วงนี้ปีกนกมั้งเนี่ย
ปีกนกนี่ของอะไรอินซีหรือ
ทุย ปีกนกช่วงล่าง
อ๋อ
ฝรั่งเขาเรียก control arm
อืม
ตัวนี้มันสามารถ adjust ตัวมุม toe ได้ ด้านหลังอันนี้สมมติเป็นปีกนกด้านหลังมันก็เป็นไอ้ตรงนี้จะเป็น
อืม
turnbuckle
อืม
มันก็ยืดได้หดได้สามารถปรับฐานล้อได้
แบะได้ไหมเป็นฝักอะไรเงี้ยอ่า
แบะได้ จะแบะยังไงก็ได้
อ่า
เอามาตีหัวมึงยังได้เลย
เราเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวว่าจะแบะเลยช่วงนี้เขาจะเป็นจอยหมด นะทุกจุดเนี่ยจะเป็นจอยหมด
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจอยไอ้ที่กูให้ดูเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่า
ก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะยึดอีกทีตรงนี้
อ๋อ
ยึดกับแพรช่วงล่าง
อืม
อันนี้ก็ซ้ายขวา lightweight เบาหยองเลย
อืม
แต่นี้มันเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมมันดูแล้วกูกลัวมันไม่ทนเดี๋ยวไปปีนเป็กพีละไอ้หักกลางสนาม ไม่ไหว ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ข้างซ้ายข้างขวาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่ซ้ายขวาอยู่ในกล่องไอ้ตัวนี้มันจะมี control arm ตัวบนแล้วก็ control arm ตัวล่าง
อืม
ตัวหน้าตัวหลังตัวหนึ่งจะทำหน้าที่ปรับมุม camber อีกตัวหนึ่งจะปรับมุม toe อ๋อ shifter เกียร์
ว้าว
จะเป็น quick shift billet ขึ้นมาอันนี้ก็เป็น ball joint เหมือนกัน ทำให้เข้าเวลาเข้าเกียร์เนี่ยมันก็จะชิดขึ้น
อืม
ลมประมาณนี้อันนี้สมมติมันยึดกับอุโมงค์เกียร์ใช่ไหม
เออ
ปึ๊ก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 ใช่
อ๋อแค่นี้เอง
ดูช่วงล่างด้านหน้าต่อเมื่อกี้ดูด้านหลังไปแล้วสับพิมพ์กลับทาง
มึงก็อ่านฝั่งนี้สิ
อ๋อ อ๋ออ๋ออย่างเงี้ย เออว่ะทุย เนี่ยจะเป็นชุด ปีกนก
โอ้ ด้านหน้า
ด้านหน้าชุดด้านหน้าทั้งหมดเลย
มันต่างกันไหม
โอ้ต่างดิ ต่างหนึ่งเลยเนี่ยเรื่องเดี๋ยวกูประกอบเป็นรูปให้ดูเป็นชุด
อืม
turnbuckle ปีกนกหน้า lightweight และสามารถปรับมุม caster รถได้ ไม่เข้าใจอีก caster คืออะไร
เป็นผีคัสเตอร์
อันนั้นมันแคสเปอร์
อ๋อ
วิไอเนี้ยคือปีกนกหน้าเว้ย
อ่า
มันจะต่ออย่างนี้ ปีกนกของ e36 อย่างนี้หน้ารถไปฝั่งโน้น
อ่าแล้วฝั่งโน้น
หน้ารถไปฝั่งโน้น
โอเค
ปีกนกเนี่ย มันสามารถปรับได้ทุกอย่างและอีกอย่างทุกอย่างเนี่ยมันเป็นบอลจอยหมดมึงเห็นไหม
อ่า
เป็นบอลจอยแบบตัวและหลังเมื่อกี้
อืม
ทุกอย่างเป็นจอยหมด
อืม
ไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ bushing แล้วทุกอย่างจะเป็นจอยหมดแล้วก็2ชิ้นเนี่ย
อืม
1,400 กว่ากรัมน้ำหนักนะ
อ๋อ
มึงรู้เปล่าของเดิมเท่าไหร่
เท่าไหร่
16 กิโล
เยดโด
ไอเนี้ยเหลือแค่โล4ขีดเอง
โอ้
ไอเหี้ยน่า16 กิโลทั้งหมดเลยเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
ประสิทธิภาพดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะแล้วมันเป็นอีกอย่างมันเป็นไอ้พวกเนี้ยมันจะอยู่ใต้สปริงเว้ยช่วงล่างยิ่งเบาได้รถแม่งยิ่งขับง่าย
อืม อย่างช่วงล่างรถธรรมดารถบ้านเงี้ยมันเป็น bushing ยางใช่ไหม
เออมันเป็นบูทยาง
ยางมันสามารถเสื่อมสภาพได้
ไม่ต้องเสื่อมมันให้ตัวได้เยอะไอ้พวกเนี้ย มันจะให้ตัวไม่ได้เลย
อ๋อ
ถ้าให้ตัวได้คือพวกนี้เจ๊งละ
อืม
พวกนี้จะให้ตัวไม่ได้เลยแต่มันก็ต้อง แลกมาด้วยความกระด้างอ่ะ
อ๋อ
แข่ง
กระเด้งอย่างเงี้ยอ่ะอ่า
รถแข่งใครก็จะไปสนกระดงกระด้างไอ้นี่ไอ้ชุดเนี้ยลืมบอกไอ้ชุดเนี้ยจะเป็นฝั่งของโปแลนด์เว้ย
โอ้
ยี่ห้อเนี่ย MRT เนี่ยกูก็เพิ่งรู้จักเหมือนกัน
คือพวกนี้เรา ไปหาเว็บมาจากไหนในการสั่งเขาหรือ
ดูเว็บที่เยอรมัน พวกใน
คือ
E36 ที่เยอรมันเนี่ย
อืม
แม่งมันฮิตมากเว้ยคือแบบมันเป็นรถครูเลยสำหรับวิ่งใน track อ่ะมันจะมีสนามที่นูเบิร์กลิงอ่ะ
อืม
ไอที่นูเบิร์กลิงเนี่ยคือรถครูเนี่ยก็คือ e36 หนึ่งเลยมันถูก หนึ่งเลยมันถูกถ้ามึงขับ e36 ได้เร็วเมื่อไหร่นะมึงจะอัปเกรดไปขับรถอะไรก็ได้มันก็เร็วหมด
อ๋อ
แต่ e36 เนี่ยของแต่งมันเยอะ พอเวลาดูเสร็จมันก็จะมีหลายสำนักที่อยู่ในแถวแถวนูเบิร์กลิงแหละ
อืม
มันจะมีแบบหลายๆสำนักก็มันจะอยู่รอบๆสนามมันก็ทำรถ e36 เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะแข่งกัน ใคร best lap เดียวกัน
แส
เวลาเดียวกัน
แสดง แสดงว่าไอของอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้มาจากโรงงานที่เป็นคนผลิต
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็นสำนักแต่งแต่ของพวกนี้โรงงานผลิตไม่ได้หรอกผลิตมาต้นทุนเจ๊งพอดีตัว
เป็นตัวสำนักแต่งอ๋อ อืม
low center adjuster นะถ้ากูจะไม่ผิด
อืม เปิดโพย
นี่ไงเนี่ยปลายปีกนก
อ๋อ
ปลายปีกนกไอ้ตัวเนี้ยสามารถปรับได้หมดเลยยาวแบบไหนแบบสูงแบบเตี้ยแบบต่ำไงพวกเนี้ยจะเป็น
อ
low center adjuster ไอ้นี้ก็กล่อง
ื ม อืม
ECU รถกูเหมือนกัน Plug and play ก็คือ ถอดกล่องเดิมออกเลย แล้วมึงก็เสียบกล่องนี้เข้าไปเนี่ยปลั๊กเปิกซ็อกเก็ต
อืม
pin ทุกอย่างเนี่ย มึงไม่ต้องไป wiring สายไฟใหม่
อ่า
มึงเสียบเข้ากับ pin เดิมรถได้เลย
อ๋อทุกอย่างคือเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยน
ใช่ ใช่เพราะว่าเอาง่ายหนึ่งเลยเนี่ยกูบอกเลยว่ากูไม่เก่งเรื่องระบบสายไฟให้กูมานั่งเดินสายไฟแบบมานั่งจำนู่นจำนี่นะเสียเวลาเหี้ยงานเยอะแยะ
อ๋อ อืม
กูเลยจะซื้อพยายามทุกอย่างจะทำเป็น install ให้หมด จะดัดแปลงน้อยที่สุด
อืม
หนึ่งเลยมันง่ายและสองเลยนะที่สำคัญเลยช่างไฟ จะสูญพันธุ์เลยไม่รู้เป็นที่การช่างไฟเนี่ยเราทำได้ไหมเราทำได้แต่เราไม่มีเวลาทำถ้าเก็บนานๆเนี่ยเราจ้างมือปืนเอามาเอาซอสมาช่วยเราทำดีกว่า
อืม อืม อ่า
อ่ะ ทีนี้จะเป็น paddle แป้นภาษาไทยก็แป้นเหยียบทำไมกูต้องเปลี่ยนแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยกูจะเอาหม้อลมเบรกออกแล้วไอ้หม้อรถแข่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้หม้อลมเบรกไว้เพราะมันจะเบรกไม่ทัน
อืม
จุดแป้นเหยียบกูไม่แกะนะเดี๋ยวของกูหายนั่นไงหลุดแล้วเนี่ย
เออ ดังแกรก
อันนี้จะเป็นหม้อไอ้แม่ปั๊มเบรกตัวนี้จะเป็นเบรกไอ้จะเป็นนี่เป็นปั๊มคลัตช์
อืม
จะเป็นเบรกจะเป็นคลัตช์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันสามารถ adjust ใส่กันได้ปั๊มเล็กปั๊มใหญ่ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว balance ดูตัว balance ดีกว่าปั๊มคลัตช์มันก็เหมือนทั่วไปแหละไอ้ที่นี่ของทิวตันนะจ๊ะ
อืม
คนเล่นรถแข่งครับที่ทำรถแข่งเขารู้ดีรถบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกพวกเนี้ยตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ปรับ แรงดัน เบรก balance เบรกไปหน้าไปหลัง มันก็จะมีสติกเกอร์ของมันนั่นแหละ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวปรับที่ขานี่อีกทีหนึ่ง หมุนปรับที่ขาตัวนี้ นึกออกมาเวลาเราเหยียบเบรกเนี้ย
อืม
ปึ๊บอันนี้เบรกอันนี้คลัตช์ ส่วนคันเร่งเนี่ยกูใช้เป็นของเดิมเพราะว่า BM เนี่ยมันเป็นแบบยันอยู่แล้ว
อืม
กูเลยใช้ของเดิม แต่พวกนี้มันคือที่กูซื้อมาเนี่ยคือมันปรับตำแหน่ง position ในการนั่ง
ได้ด้วย
รถทั่วไปเนี่ย เวลาขับเนี่ยมันนั่งแล้วคันเร่งอะแต่ปกติรถทั่วไปเนี่ยเบาะนั่งเราจะสูง
อ๋อ มันใช้กดใช่ไหม
ใช้มันใช้กด
อ่า
มันใช้กดแต่ครั้งเนี้ยมันจะกลายเป็นยันเอา
เหมือนกัน
ซึ่งแรงถีบอะแรงถีบอะมันจะเยอะกว่าแรงกด
ก็เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนเราเหยียบคลัตช์อะไรอย่างนั้นนะ
ใช่แต่เหยียบคลัตช์อะมึงถ้านั่งแบบทั่วไปตัวเราจะสูงไง
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ไอเนี้ยพวกเนี้ย ตัวเราจะต่ำเพราะว่าเราใช้เบาะ bucket seat แล้ว
อ่า อ่า
เอาง่ายแล้วเรานั่งต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้เพื่อจะให้แรง จุดศูนย์ถ่วงต่ำที่สุด
อืม
น้ำหนักตัวกู ทุกอย่างอะต่ำลงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไอ้รถคันนี้กูทำมาเนี่ยกูอยากไปวิ่ง endurance
อืม
25 ชั่วโมงปลายปีนี้ไม่รู้จะได้วิ่งหรือเปล่า
ที่ไหนที่ไหน
ที่บุรีรัมย์ ก็จะพาลูกค้ากูนี่แหละ
อืม
ใครที่เป็น VIP เดี๋ยวกูส่งการ์ดเชิญไปเลยไปแต่ตัวหมวกกันน็อกแค่นั้นพอกับกางเกงในทุกอย่างกูฟรีให้หมด
อื ม อืมครับ
มึงเอาค่าที่พักกันเอง
แต่รอดูช่วงโควิดก่อนนะครับ
สุดยอด
คันนี้เหรอ
i8 กูนี่แหละนี่แหละคันนี้แหละ ปลุกผีอ่ะไอ้
เออ เออ อืมไงคันนี้ได้มาจากไหนนะ
ลาลี
ราชบุรี
ใช่
อืม
ตอนนั้นซื้อมา150,000
5,000
150,000เนี่ยมันได้มาท่านี้ เฮ้ยไม่จำได้มันครบ
ครบขับได้
กู ขับได้ทุกอย่างแอร์เย็น เย็นเด้เขาต่อตรงมาแอร์ไม่ตัดเลยหนาวชิบหายเลย
อืม
อยากได้มาตั้งนานแล้วตอนเด็กๆอ่ะกูเคยนั่งแม่กูขับวัยรุ่นนี้
เอามา
โตมากูอยากซื้อเองบ้าง
เออ อารมณ์ก็ประมาณนี้คือก็คือ
ใช่ตอนแรกแม่งผูมากูเปล่าละ
อ๋อนี่โฟนแล้วไง
ปากผูละนี่ผูแถวแถวชายล่างเนี่ยไอ 8เนี่ยแม่งตรงเนี้ยชอบผู
อืม
นะไงสภาพรถกูได้ไหม
โอเค คือตอนนี้เอามาทำอะไรตอนเนี้ย
คือ roll bar เย็บตัวถัง spot ตัวถัง เนี่ยอยู่ใกล้ๆอู่เนี่ยร้านนะเฮดเดอร์เนี่ย
อืม อ๋อ
roll bar ก็จะยิงมาเบ้าโช้คนี้
อืม
เหล็กทุกอย่างจะค้ำที่เบ้าโช้คหมดทุกอย่างอะไรเบ้าโช้คหน้าโช้คหลังค้ำแพรถแข่งอ่ะ
อืม
ทำแบบรถแข่งเลย
คาดว่าคันนี้กี่เดือน อืม
ไม่รู้อ่ะ ดูด้วยถ้าลูกค้าไม่มีในอู่ก็ไม่มีเงินทำต่อก็ทิ้ง
อืม
ก็เดี๋ยวตอนเขาเย็บ roll bar เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรื้อภายในไอ้รื้อทุกอย่างเหลือแต่กระดองแล้ว
อ่า
แล้วก็เย็บตัวถัง
อ่า
เย็บตัวถังจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายต้องถัก roll bar ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตัวถังมันพับ
อ๋อ
มันต้องมีขั้นมีตอนมันไอ้เหี้ยมี1มี2มึงจะไป4ไป5ไม่ได้ roll bar เสร็จ spot ตัวถังเสร็จก็ต้องยกไปยิงทรายอีกเอาสีชุดเนี้ยออกให้หมดเลย ให้มันเหลือแต่เหล็กโครงเหล็กเพียวๆเลยทั้งคันเลย
อ่า
พอโครงเหล็กทั้งคันเสร็จแล้วค่อยยกไปอู่สี
อ๋อ
แล้วทำสีต่อ
แล้วก็กลับมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
กลับมา ไม่ละเอียดนิดหน่อยแล้วกลับมานี่มันละ
อ่า
ตอนประกอบกูเนี่ยมันละไอ้เหี้ยมาแล้วกูประกอบแล้วห้องเครื่องยกออกหมด เครื่องเนี่ยตอนแรกเป็นเครื่อง 2,500 แต่กูจะใส่เป็นเครื่อง 2,000 จะเป็นเครื่อง
อ๋อ ทำไมทำไม
กติกามันให้ซีซีได้ไม่เกิน 2,000 โอเค เดี๋ยว ค่อยมาทำ episode หน้ากันดีกว่า
เออ
แค่นี้พอก่อนหอมปากหอมคอกูต้องทำงานแล้วแต่งรถตัวเองมากไปแล้วดูงานเต็มอู่เลยที่ผาย แต่เจ้าของอู่แม่งแต่งรถตัวเองชิบหายลูกค้านั่งรอกูแล้วนะนู่น
อีโวอีโว
ทำงานหาเงินก่อนเดี๋ยวมาแต่งรถให้ดูใหม่
ฝาก โอเคฝากไว้กด subscribe หน่อย
กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตีตีไปนี่หน่อยตี รถใคร
รถลูกค้ากู
จะบอกนะ
ใช่ พอวอลเกอร์
เดี๋ยวดู
อะโถยมันจะเป็นด่าที่ไหนล่ะไอสัตว์กู
เดอะฟาสเจ็ดอะนะ
ใช่เสือกตายก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นมันเอารถไปแล้วรถไม่เสร็จตั้งนานแล้วเนี่ยตายก่อนเนี่ยใช่ไหม ทิ้งยาวเลย
อ๋อเนี่ยใช่เหรอวะ แต่ในเรื่องมันสีฟ้าไม่ใช่เหรอวะ
ก็กูมาทำสีใหม่ไง
ฮะอ๋ออ๋อมึงยังอยู่เหรอ
ทำสีใหม่แล้วพอทำเสร็จปุ๊บแม่งตาย
โอ้โห
เลยแม่งก็ไม่รู้จะเอารถไปให้ใครเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโอ้แม่งไม่ธรรมดาจริงๆ